ที่ 15 สิงหาคม 67 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ มาดูเจ้าเยียตัวนี้นะครับ เจ้าเยียหัวบากนะครับ เป็นทายาทของไอ้บากนะครับ ไอ้บากหมูมีดบินเขาหรือลั่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้เวลาเดินทางแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ สายหลังไมค์นะครับ ผมหลังบ้านที่ทักมาด้วยนะครับ ตัวนี้พร้อมเดินทางวันนี้นะครับ ไปชัยนาทนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามนะครับ ทั้งข้างนอกและข้างในนะครับ <laughs> ทั้งทางด้านหน้าและก็ทางด้านหลังไมค์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ทักทาย ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เม้นต์มาด้วยนะครับ ไก่นี้นะครับ รูปร่างทรงดีนะครับ สูงยาวไข่ดีนะครับ เข่าดี เป็นเหยียสวยๆ นะครับ เหยียสวยๆ นะครับ มีตำหนิที่หัวนะครับ หัวบากนะครับ ก็แบ่งให้เพื่อนๆ ไปทำสายนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ไปทำสายนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไอ้บากนะครับ หมูมีดบินเขาหรือลั่นนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ แต่มีตำหนินะครับที่หัวนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ไว้ใจด้วยนะครับผม